ก็ทุกคนก็ขอให้เชื่อคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเด้อ คำพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีแต่ความบอกให้เราเป็นคนดี ถ้าเราทุกข์ใจผัวบ่ประเสริฐบ่ลูกบ่ประเสริฐ แล้วบ่มีทางออกก็ขอให้มาศึกษาอยู่นำวัดนำวาที่อยู่ใกล้ก็อย่าอยู่ไกลก็ตาม ให้พากันซอกหาค้นคว้าเอาชีวิตของเราให้มันไปรอด ถ้าเราบ่ไปรอดนี้เราจะกินยาตายบ่เราสิฆ่าตัวตายบ่หรือว่าเราบ่มีทางออกนั่นน่ะ มันก็พาให้มีความทุกข์ของเรานี้ แล้วแม่ขาวอลำนี่ตอนนั้นยังบ่ได้มาเรียนบ่ฮู้หั่นก็บ่ฮู้ทางสิออกก็บ่ฮู้ทางสิเฮ็ด หลังจากนั้นมาเรียนแล้วก็เข้าใจแล้วล่ะจึงได้มาเว้าสู่อ้ายสู่น้องฟังว่าความทุกข์ใจนี้มีหมดทุกคน ถึงเฮาสิทุกข์น้อยทุกข์หลายก็ขึ้นกับบุพเพสันนิวาสขึ้นกับบุญวาสนา ถ้าเฮามาเรียนรู้แล้วเฮาก็รู้การแก้ไขชีวิตของเฮาแล้วอยู่ไปตอนนึงมันก็เป็นแต่พยาธิมีแนวคิดแล้วก็เฮ็ดอันใดก็บ่ขึ้นบ่เกินเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยสิได้สิดี บัดมาเรียนธรรมะไปแล้วมาเข้าใจไปแล้วพยาธินี้ก็พยายามค่อยดีไปได้ห้าหกปีแล้วก็บ่ค่อยสิได้เข้าโรงหมอ แล้วธรรมะก็มีความอบอุ่นอยู่ในใจที่เป็นคนใจร้อนก็เกิดเป็นคนใจเย็น ถึงว่าเราอึดยากคาดเขิน ถึงเราที่มีความกระทบทั้งลูกทั้งผัวเราก็ปลงได้วางได้เราก็รู้จักว่าทางออกมันเป็นทางใดเราก็ปลงได้วางได้เราขอให้ทุกคนนี้ได้ยินความแม่ขาวลำเว้าเลวก็ขอให้ไปพิจารณาสาธุขอนอบน้อมคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เพิ่นเป็นพระครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ที่เพิ่นได้มาเผยแพร่พระพุทธเจ้าที่ให้เรารู้จักศาสนาของพระพุทธเจ้านี้ ผู้ใดได้มาสัมผัสแล้วผู้นั้นก็จะเห็นด้วยตนเอง คิดว่าเฮานี้ที่ได้เป็นชาวพุทธแล้วก็ขอให้ทางชาวพุทธนี้ได้เข้าใจได้รู้แล้วก็ขอให้นำเอาความอันนี้ไปพิจารณาไปศึกษาแล้วก็ขอเออไปประพฤติปฏิบัติตามสมควรที่เราเฮ็ดได้สบายดีลูกๆหลานๆญาติธรรมทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกลที่ได้ได้ยินได้เห็นมื้อนี้มีโอกาสดีที่เพิ่นได้มาสอบอารมณ์ของแม่ขาวอลำที่ได้อยู่วัดดงสวาทเทพนารีมื้อนี้แล้วแม่ขาวอลำนี่จะเอาความรู้สึกของแม่ขาวอลำที่ที่ได้มาสัมผัสอยู่นำวัดนำวาอยู่นำพุทธศาสนา ตั้งแต่น้อยฮู้จักขวมาแล้วก็เคยเข้าวัดไปจังหันวันเพนแต่ก็บ่ฮู้หยัง อยู่มาจนเฒ่าผ่องว่ามีโอกาสได้มาวิปัสสนาวัดสัมปังแฮด แล้วเพิ่นละมาเว้าเรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้า แล้วตัวเองก็มาทำอิฐก็บ่ฮู้ว่าธาตุสี่ขันธ์ห้านั้นแม่นหยัง เออแล้วก็จะมาฮู้ เพิ่นมาสอบอารมณ์ก็บ่ฮู้สิตอบเพิ่นว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าแม่นหยัง แล้วไปเทื่อทำอิฐบ่ฮู้จังแล้วเทื่อที่สองก็ไปอีก เทื่อที่สามไปอีก แล้วเฒ่าผ่องว่าเข้าใจอยู่ในอยู่ในเนื้อในกายเฮานี่มันมีธาตุสี่ขันธ์ห้านี่ ธาตุสี่ก็คือว่าดินน้ำไฟลม และขันธ์ก็คือขันธ์นี้แม่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ในประกอบอยู่นำตัวเฮานี้ แล้วโตเฮานี้ถ้าเฮาบ่ได้เรียนรู้เฮาก็บ่รู้จักว่าเฮามีหยังแด่อยู่ในเนื้อกายเฮานี้น่ะ มันเพิ่นก็พาท่องให้เฮารู้ว่าอยู่โตเฮานี่มีเกสาโลมานักขาทันตาจะโจนหนังมังสังซีนมหาลุยเอ็นทั้งหลายอัฐิกระดูกทั้งหลายอัฐิมีสั่งเยื่อใหญ่กระดูกว่ากังม้ามหัตถยังหัวใจยะกะตักตับกิโลมะกังพังพืชปีพระกังไตไปพระสั่งปอดอันตังไส้ใหญ่อันตะโกตังไส้น้อยอุทลิยังอาหารใหม่กสิสั่งอาหารเก่าปิดตังน้ำบีเศษสั่งน้ำเจเลดบุโพน้ำหนองโลหิตตังน้ำเลือดสีโทน้ำเหือเมโทน้ำมันคุ้นอัดสูน้ำตาวาสาน้ำมันเหลวเคโลน้ำลายเสียงพระสิกาน้ำมูกราสิกาน้ำไข่คอมดตังน้ำมุดมัทลุกังมันสมองอายังโคเมกายโยกายของเฮานี่แหละโอทางตะหปลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโถเกมัสกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ถ้าว่าเฮาบ่มาฮู้นำพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นได้บอกไว้สอนเฮาก็บ่เข้าใจว่าเฮานี่เป็นคนก็เป็นคนซื่อๆเป็นคนดิบคนแดงคือเพิ่นเว้าแท้ถ้าเฮาได้มาเรียนรู้จังซี่แล้วเฮานี่มีมีธาตุสี่ขันธ์ห้าประกอบ แล้วก็ประกอบอยู่ในความเป็นแข็งนี่ก็คือผมคือขนคือเล็บคือนี่แหละพี่ว่าเป็นธาตุของพ่อนี่มีอยู่สาวเอ็ดธาตุแล้วของแม่แล้วมีอยู่สิบสองแล้วบวกกันเลยเป็นสาม สามสิบสองแล้วพวกเฮาบ่ได้มาเรียนธรรมะเฮาบ่ได้มาเรียนเพิ่นบอกเพิ่นสอนนี้ก็ทุกคนก็ขอให้เชื่อคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเด้อคำพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีแต่ความบอกให้เฮาเป็นคนดี ถ้าเฮาทุกข์ใจผัวบ่ประเสริฐบ่ลูกบ่ประเสริฐแล้วบ่มีทางออกก็ขอให้มาศึกษาอยู่นำวัดนำบาที่อยู่ใกล้ก็อย่าอยู่ไกลก็ตาม ให้พากันซอกหาค้นคว้าเอาชีวิตของเฮาให้มันไปรอด ถ้าเฮาบ่ไปรอดนี้เฮาจะกินยาตายบ่เฮาสิฆ่าตัวตายบ่หรือว่าเฮาบ่มีทางออกนั่นน่ะมันก็พาให้มีความทุกข์ของเฮานี้ แล้วแม่ข่าวอลำนี่ตอนนั้นยังบ่ได้มาเรียนบ่ฮู้หั่นก็บ่ฮู้ทางสิออกก็บ่ฮู้ทางสิเฮ็ด หลังจากนั้นมาเรียนแล้วก็เข้าใจแล้วล่ะจึงได้มาเว้าสู่อ้ายสู่น้องฟังว่าความทุกข์ใจนี้มีหมดทุกคน ถึงเฮาสิทุกข์น้อยทุกข์หลายก็ ຂຶ້ນກັບບຸບເພສັນນິວາດ ຂຶ້ນກັບບຸນວາສະໜາ ຖ້າເຮົາມາຮຽນຮູ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຮູ້ການແກ້ໄຂຊີວິດຂອງເຮົາ ແລ້ວຢູ່ໄປຕອນໜຶ່ງມັນກໍເປັນແຕ່ພະຍາດ ມີແນວຄິດ ແລ້ວກໍເຮັດອັນໃດກໍບໍ່ຂຶ້ນບໍ່ເກີນ ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ຄ່ອຍຊິໄດ້ຊິດີ ບັດມາຮຽນທຳມະໄປແລ້ວ ມາເຂົ້າໃຈໄປແລ້ວ ພະຍາດນີ້ກໍພະຍາຍາມຄ່ອຍດີໄປ ໄດ້ຫ້າຫົກປີແລ້ວກໍບໍ່ຄ່ອຍຊິໄດ້ເຂົ້າໂຮງໝໍ ແລ້ວທຳມະກໍມີຄວາມອົບອຸ່ນຢູ່ໃນໃຈ ທີ່ເປັນຄົນໃຈຮ້ອນກໍເກີດເປັນຄົນໃຈເຢັນ ເຖິງວ່າເຮົາອຶດຢາກຂາດເຂີນ ເຖິງເຮົາຊິມີຄວາມກະທົບທັງລູກທັງຜົວ ເຮົາກໍປົງໄດ້ວາງໄດ້ ເຮົາກໍຮູ້ຈັກວ່າທາງອອກມັນແມ່ນທາງໃດ ແລ້ວก็ปลงได้วางได้ เราขอให้ทุกคนนี้ได้ยินความแม่ข่าวลำเว้าแล้ว ก็ขอให้ไปพิจารณา ให้ติดตองคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นเฮ็ดวิปัสสนาอยู่ใส่เพิ่นไปลงบ้านใดหั่นน่ะ ให้ให้เวลาตัวเองไปได้เด้อ ให้เวลาตัวได้ไปสัมผัส เฮาเกิดเป็นคนนี้มีแต่ความทุกข์ เพิ่นบ่เห็นทุกข์เห็นทุกข์ตัวเฮานี่แหละ ตัวเฮานี่มีแต่ความทุกข์ น้อยนึงเฮาก็เห็นว่าแข้วร้อน น้อยนึงเฮาก็เห็นตามัว น้อยนึงเฮาก็เห็นหูหนวก น้อยนึงเฮาก็เห็นผมดำเป็นขาว และน้อยนึงเฮาก็เป็นพยาธิบาดเหยาอยู่ในตัวเฮา ถ้าบ่เป็นพยาธิบาดเหยาเฮาก็เฮาก็บ่มีตายได้ แล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเฮาอยู่ไกลจากวัดจากวาเหินห่างกับพุทธศาสนานี้ เฮาเกิดมาชาตินี้เฮาก็เกิดมาผิดชาติซื่อๆบ่ได้สัมผัสบ่ได้เข้ากับพุทธศาสนานี่นะ แล้วก็คือว่าเป็นคนเป้าว่างบ่มีบ่มีนาสิไปบ่มีนาที่เฮ็ดแล้วเฮาทุกข์อย่าสุจบว่าเฮาทุกข์ เฮาบ่ได้กินได้ทาน เฮาบ่ได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเฮาบ่ได้สัมผัสความเรียนความรู้ เฮาก็เรียนหนังสือก็บ่เก่ง ได้เป็นดีก็บ่ได้เป็น ผู้เพิ่นหั่งเพิ่นมีนี่ เพิ่นได้สัมผัสมาแต่อดีตชาติแล้ว เพิ่นละมีความรู้ความฉลาด เพิ่นละนี่ได้เหตุการณ์เฮ็ดลาได้เป็นเจ้าใหญ่นายโต ผู้เพิ่นได้กินได้ทานหลาย เพิ่นก็มาเห็นทรัพย์เพิ่นอยู่ในชาตินี้ เพิ่นก็ได้มีได้กินได้ทาน เพิ่นก็ได้มีทรัพย์หลาย อันนี้ขึ้นกับเฮากินเฮาทาน ขึ้นกับเฮาสร้างมาแต่หลายอดีต เฮานี่หลายภพหลายชาติ บ่แม่นเฮาตายแล้วตายแล้วไปเลยๆ เพราะว่าจิตวิญญาณของเฮานี่ยังสิไปอยู่ภพนั้นภพนี้อยู่ ถ้าเฮาบ่มาเรียนรู้เฮาก็ว่าเฮาตายไปด้วยเปล่าๆ เฮาตายบ่มีเหตุมีผล ถ้าเฮาไม่เรียนแล้วจิตของเฮามันบ่ได้ไปบ่ได้นั้น มันสิไปสู้ใส่ก็ย้อนเฮานี่สร้างคุณงามความดี มันสิไปสู้ใส่ก็ย้อนเฮานี่ทำบุญ ถ้าทำบุญได้เฮาก็สร้างเบิ่งว่าเฮาได้ส่ำใดความไป ทางดีนี่เฮาสิได้ส่ำใด ความทานเฮานี่เฮาทานได้ส่ำใด แล้วเฮาสิได้ผลทานของเฮาได้ส่ำใด เฮาก็สร้างในปัจจุบันเฮาเป็นคนชาตินี้นี่แหละ บ่ให้เสียชาติเกิด มีน้อยก็ทานน้อย บ่มีก็ให้มาเฮียนฮู้ พุทธศาสนาเพิ่นสอนอยู่สิเด้อเฮาไปเมิดซุบ่อน บ่เฮาว่าข้องว่าขาบ่เฮาว่ายุ่งว่ายาก เรื่องยุ่งเรื่องยากนี่เฮาปลดเฮาวาง เช่นเฮาสิบ่มนทุกข์เด้อ บ่สุผู้สุคน ถ้าได้ยินแล้วก็ขออนุโมทนานำหมดทุกคนเด้อ ขอมีโอกาสได้เว้าได้บ้านำอ้ายนำน้องจากจี้แล้ว ผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อายุวัณโณสุขังพลังเด้อ สาธุสาธุ